คิดต่อควายบักเลน้อย สิจำไถเข้ามาไส คันบ่ลงไฮ่โล่ง สิไถขึ้นไฮ่โนน คือดังกาดำปี้ เทียมหงส์มันบ่คองกันหรือ เป็นดังแสงหิ่งห้อย สิเส็งสู้แข่งจันทร์ได้จั่งใดน้อหล้าเอ้ย ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาฝากเช่นเคยนะครับ ซึ่งยังอยู่กับบทผญาเกี้ยวพาราสีกันเหมือนเดิมนะครับ ผญาบทนี้ความหมายนะครับ ฉันเปรียบเสมือนกา มิอาจเทียมหงส์ เหมือนหิ่งห้อยมิอาจเทียมแสงจันทร์ได้ อันนี้เขาพูดถึงปมด้อยนะครับของตัวเองที่มีอยู่ ว่าฉันนี่เป็นคนต้อยต่ำ เป็นคนต้อยต่ำ ฉันคงจะไม่เหมาะสมกับเธอสักเท่าไหร่ ถึงแม้ฉันจะพยายามอย่างไร เธอก็คงไม่มาสนใจฉันหรอก เขาก็พูดประมาณนั้น ถ้าเป็นไปได้ เขาก็อยากจะให้เธอนั่นหันมามองฉันบ้าง หันมารักฉันบ้าง ถึงแม้ฉันจะเป็นคนต้อยต่ำ แต่ฉันก็มีหัวใจที่ใคร่อยากจะรักเธอ อยากจะอยู่กับเธอ เพียงแค่เธอให้โอกาส <coughs> มันก็ทำให้ฉันนี่ได้ชื่นใจ ซึ่งเป็นคำเอื้อนเอ่ยนะครับของหนุ่มที่มีสถานะต่างกันนะครับ อันนี้เป็นคนสมัยก่อนนะครับ เขาก็มักจะพูดเกี่ยวกับเรื่องสถานะเป็นส่วนใหญ่ เรื่องอะไรเป็นส่วนใหญ่ แต่ทุกวันนี้ก็มันเป็นโลกเสรี และทุกวันนี้เป็นโลกอิสระ เขาเรียกว่าอิสระทางความคิดและ หรืออิสระทางด้านคู่ครองนะครับ เขาก็คงไม่ไปคิดอะไรมากมาย ขอแค่รักกัน ขอแค่ช่วยกันทำมาหากินนะครับ เพราะเราก็เห็นกันอยู่บางคู่เขาก็ไม่มีอะไรเลย เขาก็ช่วยกันทำมาหากินจนสร้างฐานะจนร่ำจนรวย อาจจะร่ำจนรวยได้ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย แต่คนสมัยก่อนมันก็อาจจะเขาก็คิดนะครับ เรื่องสถานะก็เป็นส่วนสำคัญ แต่ในทุกวันนี้มันก็จะเป็นสถานะไปแค่เป็นวงวงหนึ่งแค่นั้น แต่คนชนใดที่เป็นชนชั้นกลางเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ ก็อยู่กันได้ก็อยู่ไป อยู่ไม่ได้ก็เลิกลาก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม